ช่วง Appreview ของรายการ DigiLife นะครับ ขอแนะนำพิธีกรประจำช่วงของเราครับ คุณบอม แอทโมบายบอมครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มาเริ่มกันเลยครับคุณบอม
ครับ เริ่มกันเลยนะครับสำหรับ App News ครับ เป็นเรียกว่าไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีครับ อันนี้
เรียกว่าข่าวก็ไม่ข่าว
ก็ข่าวก็ไม่
ก็เอา
ก็ข่าวก็ได้
ข่าวครับจริงๆก็ยังใหม่อยู่นะ
เอาเอาสักอย่างแล้วกันนะอ่ะ
เป็นข่าวใหม่นะ
อ่าใหม่ใหม่ครับ
จะเรียกว่าเป็นเกมหรือเป็นแอป เรียกว่าเป็นเกมแล้วกันครับ เป็นเกมที่มันผสมผสานความจริงครับ ชื่อว่า Ingress ครับ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยเป็นเกมสำหรับ Android นะครับ เกม Ingress นี่ โอ้โห อธิบายยากเลย เขาเรียกว่าเป็น เอ อาร์ เป็น Augmented Reality นะครับ เรียกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องมันดีกว่า เนื้อเรื่องของเกมนี้คือมันมีพลังงานครับ พลังงานที่แอบแฝงอยู่
ครับ
นี่มันผีหรือเปล่าเนี่ย
นะ แล้วเราจะต้องมาเล่นนะครับ เล่นเป็นสองฝั่งครับ เราจะช่วย เราจะเป็นคนตัวร้ายที่นำพลังงานมาใช้ในทางไม่ดี หรือเราจะช่วยปกป้องคนนะต่างๆ
ครับ
พลังงานเนี่ยถามว่าโอ้ต้องอธิบายยากนิดนึงนะ
พลังงานนี่เอามาจากไหน
พลังงานมันมาจากไหน
ฮะ
พลังงาน พลังงานมันอยู่ในตัวเราทุกคนไม่ใช่ มันอยู่ทั่วไป เขาบอกว่ามันอยู่ทั่วไปเลย โอ้โห แล้วเราจะเห็นพลังงานนั้นได้ไง ต้องใช้ระบบ เอ อาร์ ครับ Augmented Reality นะครับก็คือลงตัวแอปพลิเคชันนี้ครับ
ครับ
หรือเกมนี้นะครับบน Android
แล้วสแกน สแกนสแกนหาหาเอา
ครับ แล้วก็เป็นกล้องนะครับ สแกนหาเอานะครับ นะ
ซึ่งเกมเนี่ยพัฒนาโดย
ครับ <laughs> ใช่
Google
Google
นะครับ Google เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับพวก
ถูกต้องครับ
location อยู่แล้ว
ใช่นะครับ
แล้ว
นะครับ
แล้วต้องบอกเลยว่าตัวตัวเกมนี้คือสามารถเล่นได้ทั่วโลกเลยนะ เหมือนร่วมกันเล่น เขาบอกว่าเราเดินเดินไปอาจจะมีคนที่เล่นเกมนี้อีกคนหนึ่งอยู่
ฮะ
ครับ
นะ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันกับเราก็ได้นะ ที่เล่นเกมนี้ไปด้วยเหมือนกัน
อืม
อาจจะช่วยในการที่เราจะกอบกู้โลก
อะไรอย่างนั้น
โอ้
ครับ
ดูอลังการมากเลย
ก็
นะ
ไปโหลดได้ Ingress
ตรงนี้แต่นิดนึงครับตัวเกมนี้นะ
ครับ
ทำไมครับ
Ingress เนี่ยเรียกว่าตอนนี้ยังเล่นกันไม่ได้ครับ
อ้าวนั่นน่ะทำไม
แล้วคุณพูดมา ยาวเฟือยช่วง App News คุณผู้ชมนี่ search หา
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ต้องไปที่ ingress dot com ก่อนครับเข้าไปขอ
ครับ
invitation ก่อนครับ ถ้าคุณดาวน์โหลด Ingress มาเนี่ย จะยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็รอครับ สักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะส่ง invitation มาให้ คือเขาจะค่อยๆ recruit คนเข้าไปเล่นนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
อ่า
ใช่ครับ ก็ไปสมัครกันดู
คุณต้องเป็นผู้ที่ถูกคัดเลือกก่อน ถึงจะเข้าไปเล่น
ถูกต้อง
You are the chosen one อะไรเงี้ย
นะครับ
จะมากอบกู้โลกได้เนี่ย
อ่า
ก็
ชีวิตมันลำบากไปเลยป่ะ
ใช่ครับนะ
แต่คือมันไม่ได้ดูลำบากขนาดนั้น เพราะว่าคนที่เข้าไปเล่นแล้วเขาบอกว่าไอเดียดีเกมนี้นะครับ
ใช่ครับ
สนุก
ลองลองไปดูกันได้ครับ มีคลิปวิดีโอตัวอย่างเกมอยู่นะครับ
Ingress
ลองเข้าไปดูที่
ครับ
ingress dot com นะครับ กราฟิกดูสวยงามทีเดียว
อ่า
ผมผมอยากเล่นมาก ผมไปขอ invitation ไม่แล้วเหมือนกัน หวังว่า
ยังไม่ได้รับมา
ยังไม่ได้ขอหลายวันละ
ต้อง ต้องบอกนิดนึงอันนี้เนี่ยส่งของลิขสิทธิ์ Android only นะครับ
ใช่ครับใช่
เฉพาะ Android นะครับเพราะว่า
Android only นะครับ
Android เท่านั้น
Google Google พัฒนานะครับเกมนี้
กูก็พัฒนานะครับ
คือจะบอกว่าเกมที่มัน geek ขนาดนี้นะครับ ผมว่าต้อง
ครับ
Android แล้วครับเพราะ
อ่า
geek มากเดินไปตามสถานที่สาธารณะครับ ถือใหญ่เลยครับ เฮ้ย คุณเป็นผู้กอบกู้โลกเหมือนกันหรือเปล่า
เอ้ยคุณก็ใช้ Ingress เหมือนกันนี่อะไรมาช่วยกันเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ มาจับมือกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็ดูนิดนึงนะครับก็ลอง
จะจะลำบากอะไร
อ่
กันดู
กัน
า
ดูน่าสนใจทีเดียวอ่ะ
อ่ะ ต่อครับ
สำหรับช่วง App แบบนี้ก็มีด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ไปดูครับแอปในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเข้าห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ
ใช่ครับไปเอ่อทำเขาเรียกว่าฝรั่งเรียกว่าเบอร์สองครับ
ครับ
หรือหนักนั่นเองครับ
ครับ
ถ่ายหนักอ่ะอ่ะ
ถ่ายหนักนะครับ
คนไทยเรียกว่า
คนไทยมีหลายชื่อเลยครับ
คนไทยมีหลายชื่อมากชื่อนี้
เอาเอาเอาสุภาพสุภาพหน่อยแล้วกัน
นะ นี่เดี๋ยวนี้ผมคุยกับเพื่อนแบบเฮ้ยไปถึงไหนบอกเฮ้ยเช็คอินหรือยัง
คำว่าเช็คอินเนี่ยคือการไปถ่ายนั่นเอง
ใช่ คุยกันใหม่เป็นเช็คอินดูศัพท์สุภาพนิดนึงเวลาคุยกันจะคนอื่นจะได้ไม่รู้
ครับเอา
ไปเช็คอิน
นะ
มาดูแอปนี้หน่อยทำอะไรได้ครับ
เช็คอิน
เราก็จะไปดูว่าเราจะเข้าห้องน้ำนานแค่ไหนครับมันจะ
เราเช็คอินนานแค่ไหน
จับเวลาถูกต้องครับ
เริ่มต้นนะครับคุณก็แค่นะฮะประเด็นนะครับ ก็
อ่ะเริ่มละอันนี้คือ
มีเปิดฝาด้วยเสียงเอฟเฟกต์
ปิดปิดประตูห้องน้ำเนี่ยกดเลย
ครับปึ้งนะครับแล้วคุณก็เข้าน้ำไปแล้วคุณคุณถ่ายเบาครับเนี่ย
ครับ จับเวลาครับ
คุณจะเล่นเกมอะไรรอไปก็ได้
อ่า อ่าอะไรอย่างงี้นะครับเสร็จแล้วคุณก็กดเสร็จนะครับ
ใช่ครับ คุณไม่ต้องพยายามยิงอะไรลงไปในโถนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับกราฟิกนี้นะ
อ่าฮะ
ครับ
ครับบอกว่าปุ๊บเนี่ยครับคุณใช้เวลาทั้งหมด
ต้อง ต้องบอกก่อนครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ปัญหาเนี่ยมันปัญหามันมีอยู่ว่า ทุกวันนี้คนที่เขาเขาบอกว่าคนที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ เข้าห้องน้ำนานกว่า สามสี่ เท่าเลย กว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนอันนี้เรื่องนี้เรื่องจริงเรื่องนี้เรื่องจริงครับ
นะ
เข้าไป
เข้าไปกดกดกดเดี๋ยวแล้วบอกว่าเสียเวลาบางทีทำให้เสียเวลาแอปพลิเคชันนี้จะมาคอยเตือนคุณนะ
ครับ
ก็คุณสามารถตั้งได้ว่าเนี่ยจะให้เตือนทุกๆกี่นาที
อ่า ให้ดูให้ดูนิดนึง
สามนาทีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่บอกงี้นะครับกี่นาทีนะครับเข้านานไปปุ๊บเตือน
ใช่ ครับ ตั้งตั้งเสียง alarm ได้ด้วย เสียงเตือนนะเลือกได้ด้วยว่าจะให้เป็นเสียงอะไรนะครับ
นะครับสนั่นลั่นห้องเลยครับ
ชีวิตชีวิตชีวิตมันลำบากไปหรือเปล่าต้องถึงต้องตั้งเวลาเข้าห้องน้ำ
ยิ่งกว่านั้นยิ่งกว่านั้น ตัวนี้เนี่ยแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บได้ด้วยว่า
เก็บประวัติ
เมื่อวานเนี่ยเข้ากี่นาที
เก็บประวัติการเช็คอินของคุณ
คุณอาจจะรู้สึกว่า
คุณจะไม่ต้องติ๊กลงให้ว่าคุณเข้าห้องน้ำไปกี่นาที
นี่ผมว่าเขาจะให้ทำอย่างนี้เลยบอกว่าเมื่อวานสิบนาทีวันนี้เหลือแปด
อ่า
พรุ่งนี้ตั้งเป้าเลยหกเท่านั้นอะไรลักษณะนี้
ครับ
ตลกดีนะ
คุณจะตื่นเต้นอะไรกับการเช็คอินของคุณขนาดนั้น
เช็คอิน
นี่ยิ่งไปกว่านั้นแอปพลิเคชันนี้เสียสามสิบบาทอะ
นี่
ราคาสามสิบบาท
นี่ผมเสียตังค์มาให้ชาว DigiLife ดูเนี่ยผมยัง
หนึ่งเหรียญ
ผมยังคิดอยู่เลยซื้อมาทำไมใช่ไหม
หนึ่งเหรียญ
นี่ผมคิดงี้คิดในทางบวกนะเสียตังค์เนี่ยเพื่อให้เราได้เวลากลับมา
ครับ
คุณเข้าน้ำไปเนี่ยคุณได้กดเช็คอินจริงๆเหรอ
แอปแบบนี้ก็มีด้วยครับก็ไปไปลองดูใครชอบนะ
อ่ะ อ่ะใครถ่ายบ่อยๆ
อ่า
ใครใครถ่ายบ่อยครับควรจะถ่ายทุกวันนะควรจะถ่ายบ่อยครับ
อ่าอ่าต่อต่อ
อ่าแต่ไม่ควรถ่ายนานว่างั้น
สม่ำเสมอ ครับผม
ครับ
ครับ
สำหรับแอป We Like ครับเริ่มต้นด้วยแอปที่ชื่อว่า
อ่า
Beat ครับจาก Rebtel Re ครับแอปที่ชื่อว่า
ครับ
อ่าฮะ
Beat ครับเป็นการส่งสื่อรักครับอาจจะเลยวาเลนไทน์มาแล้วนะครับแต่คนที่มีความรักผมเชื่อว่าคุณอยากส่งสื่อรักทุกวันครับ
นี
แล้วคุณส่งสุนัข่เนี่ย
นี่
คุณจะบอกว่าการที่ส่งดอกไม้เนี่ยมันเชยไปแล้ว
มันเชยมันเชย
มันมัน
มันต้องส่งอันนี้
ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ก็โอ้จิ๊บจิ๊บ
อันนี้เราเรียกส่งเรียกว่า
ครับ
Heartbeat ครับ
Heartbeat ครับ
Heartbeat นี้ถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือ
ลูก ลูกอมลูกหัวใจ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือเรียกว่าจังหวะการเต้นของหัวใจ
โอ้โห
นะ
นี่
อะไรจะโรแมนติกขนาดนั้นคุณอู๋
ปานนั้นเลย
แอปนี้ไม่ยากครับจริงๆแล้วก็คือให้คุณเช็ค
นะครับ
เนี่ยแหละอ่าสมมตินะ
ว่าหัวใจคุณเต้นเร็วขนาดไหนเอานิ้ววางไว้ที่กล้อง
ใช่
หรือถ้าคุณใจร้อน
ครับ
สามารถสร้างความเร็วของการเต้นหัวใจคุณได้ด้วยการ tap ครับ
อ่า นี่
tap tap เอา
สมมติตอนนี้ผมเต้นอยู่หกสิบสี่เนี่ย บี พี เอ็ม ใช่ไหมครับ
อ่า
ยังไม่ตื่นเต้นนะครับเนี่ยแสดงว่ายังไม่เจอใครนะ
อ่า
น่า
ถ้าเจอใครอาจจะตื่นเต้นกว่านี้
เสร็จแล้วคุณก็เซ็นเลยจะเซ็นไม่ให้ใครนะครับ
ประมาณว่า
สามารถส่งได้พร้อมข้อความครับ
เปิบมามาอย่างนี้นะครับ
ครับ
ส่งข้อความไปได้
คิดถึงเธอแล้วใจเต้นแรงขาแข้งมันสั่นอะไรอย่างเงี้
อะไรอย่าง
โอ้โห
ยส่งไปเลยนี่
เงี้ยใส่ข้อความไปเลย
นี่
ส่งนะทั้ง Twitter Facebook ต่างๆ ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมเห็นเลยคือส่ง เอส เอ็ม เอส มีคนใช้อยู่ด้วยเหรอครับ
มีสิครับ
มีมีแหละ
มีสิครับ
<laughs> นะครับ
มีแหละนะ
แต่ว่าคนหนึ่งถึงกับเปิดแอปพลิเคชันมาวัดการเต้นของหัวใจแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้อีกคนหนึ่ง
ครับ
แปลกๆนิดนึง
อีกฝั่งหนึ่งรับ เอส เอ็ม เอส ครับ
งง
โทรศัพท์ feature phone ครับ เปิดไม่ได้
งง
ไม่อีกคนหนึ่งได้มาปุ๊บเราก็บอกว่าอ่าอะไรนะแบบว่าเธอเต้นหัวใจเต้นร้อยสิบ
สำ สำหรับฝั่งรับนะครับ เปิดบนเว็บไซต์ยังได้เลยจริงๆแล้วนะ
ฮะอ๋อฮะ
เพราะว่าส่งอีเมลไปได้เปิดเว็บไซต์ก็จะขึ้นเป็นหน้าลักษณะเดียวกันกับบนแอปเลย
แล้วก็เป็นรูปหัวใจเต้นนี่แหละตึบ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 
อ่า
แค่นั้นเลยครับ
ตึบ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 
พร้อมกับข้อความครับ
แอปแบบนี้ก็มีด้วยนะ
คือต้องบอกนิดนึง คือต้องคือต้องบอกนิดนึงว่าอันเนี้ยจริงๆเขาออกแบบมาเพื่อวาเลนไทน์แต่ว่า
ฮะ ครับครับ
หลังวาเลนไทน์ปุ๊บก็เอ้ยมันก็เก๋ดีนะ
ใคร
นะ
อ่า
ใครดูแบบว่าวิธีธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อ ลองอันนี้ดูได้นะครับ
ครับ
ฟรีครับ
ครับ
ต่อไปครับแอปกล้องครับ กล้องอีกแล้วนะครับ
เราจะมีกล้องกันทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
คุณต้องดูคุณต้องดูแอปกล้องในเครื่องคุณแก่ผม
จะมีกันกี่แอป เยอะมาก
ที่
ว่ามีเป็น
ครับ
ที่เอามารีวิวทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนี่ยมันเยอะจนแบบผมจะจะผ่านอะไรกันได้กันหนา
ร้อยอะ ไม่เคยลบออกเลย
แอปนี้ครับ Wood Camera ครับ เป็น Vintage Photo Editor ครับ
ครับ วินเทจอีกแล้วด้วย
Vintage อีกแล้ว
อ่า
ยุค
อ่า
นี่
นี้อะไรก็ Vintage นะ
นะครับ
ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ย หน้าตาโอเคนะ ใช้ได้เลยทีเดียว มีเลนส์ให้เลือกครับ
อืม
เป็นสามสิบสอง
ปึ๊บ
เลนส์
โอ้โหเยอะ
เป็นเลนส์วินเทจเยอะมากเลย สามารถใส่ live lens ได้ แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆ มีกรอบด้วยกรอบ สิบหก กรอบนะครับ ฟิลเตอร์อีกมากมายนะถ่ายเสร็จแล้วก็สามารถเลือกใส่ฟิลเตอร์แชร์ได้ทั่วไป
สุดยอด
ตามปกติเลยเว็บรูป เออหมายถึงว่าแอปพลิเคชันรูปนะครับ โอ้โห
เอามาแต่งรูป
มีอ่า
ใส่
เพิ่มความเบลอ
ใช่ครับ
กล้องซื้อมาชัดๆก็มาแต่งให้เบลอ
ดีเกินไปครับ ใช่ครับ
ใส่กรอบ
นะครับ
นะ
ใส่เอาใส่เฟรมโอ้ปรับปรุงแต่งเอากันไปนะฮะเยอะ
ชีวิตมันเป็นอย่างนี้
รูปนี้คุณแก่ไปแอบถ่ายใครมาครับจากเสาไฟฟ้า
น่า
อะไรอย่างเงี้ยผมพอดีเห็นอยู่หน้าบ้านพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณ
อ๋อมาซ่อมไฟนะครับ
ข้อดีคือเวลาเปลี่ยนรูปคุณก็แค่นิ้วปัดไปตึ๊ด
สบายเลย
นี่
ตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
interface ดีตอนนี้ครับราคา
นะครับ
สอง เหรียญครับ
ครับผม
ไปซื้อได้ครับ ก็ลองกันดูว่าใครชอบ
ก็คุ้มดี สองเหรียญในการเปลี่ยนรูปชัดให้เป็นรูปเบลอ <laughs> รูปใหม่ให้เป็นรูปเก่า
เขาเขาเป็นเทคนิคเขาเป็นเทคนิค
นะ
ครับ
ครับ
สำหรับแอปต่อไปครับ ออกกำลังกายกันบ้างครับกับแอปที่ชื่อว่า
ครับ
Move ครับ
มูฟ
Move ไม่ได้แปลว่า
น่าขยับตัวกันหน่อย
ย้ายตัวเองไปเดี๋ยวนี้
เต้นอะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แปลว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จับตัวจับครับการเดินของคุณนะการขยับ
ครับ
อืม
เคลื่อนที่ของคุณนะอย่างที่เขาบอกว่าคุณควรจะเดินอย่างน้อยวันละ สองพันเก้าร้อย นะครับ
แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายอ่าอย่างเงี้ย
นี่เป็นเครื่องนับเก้าหรือเปล่าอันนี้
ใช่ครับก็นับ
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม ไม่เป็นครับ นับ เก้า ครับ
นับเก้า
<laughs> ตรงนี้ครับ ใส่ไว้ใน iPhone ของคุณแล้ว
อ่า
เน้นนะโทรศัพท์ของคุณเพราะว่าจะมี จี พี เอส ด้วยจะดีมากเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็จะสามารถนับก้าวแล้วก็บอกได้ด้วยว่าคุณเดินผ่านไปที่ไหนมาบ้าง
อืม
กลับมาดูได้นะครับ
นี่ มันแล้วมันฉลาดมากพอคือผมบ้านผมอยู่บางซื่อใช่ไหมผมขับรถมาปึ๊ดมันไม่บอกว่าเดิน บอกว่าตอนนี้กำลังขับรถอยู่
ช่วงที่ขับรถเนี่ย
อ่า
รู้ว่าเร็วเกินเดินครับ
อ่า
คือเดินไม่ได้แน่ๆแต่พอเริ่มจอดรถหน้าเนชั่นปุ๊บเดินปุ๊บอ่านับเลยสามนาทีปุ๊บ
เขารู้อย่าคิดไปโกง
เป็นกี่ก้าวว่ามาเลยปาปาบนะครับ
อย่าคิดว่าจะโกงได้นะฮะ
อ่า แล้วก็คุณสามารถบันทึกได้คุณเดินกี่นาทีนะครับ คุณเดินไปหมดกี่ไมล์นะครับ ไปกี่กี่กี่ก้าว
นี่คือ คุณแก่ทั้งวันเนี่ยคุณก็คือเพิ่งตื่นแล้วก็ขับรถมาทำงานที่เนชั่นเลย
ครับ
ผมเพิ่งผม
ใช่ไหมครับ
ผมเพิ่งเล่น
อ๋อ เพิ่งดาวน์โหลด
อ๋อ
ผมเพิ่งเล่นผมเพิ่งเล่น
มาเพิ่งดาวน์โหลดมา
เพิ่งเพิ่งทดสอบการเล่นเท่านั้นเองก็
ได้ได้ดู
ลองไปโหลดกันดูครับแอปพลิเคชันนี้ฟรีนะลองดูได้เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยนั่งอย่างเดียวเลยอยู่ในออฟฟิศไม่เดินไปไหนเลยนะ
อ่า
อืม
กลางวันนี้อาจจะควรที่จะเดินออกไปทานอาหารกลางวันที่ไหนยังไงบ้างมีเวลาครับ
บางทีไม่รู้ตัวกลับมาดูอีกที โอ้โห วันนี้เดินไปแค่ร้อยเก้าเอง
ข้อ
น้อยมากเลยนะไม่ได้ออกกำลังกายเลย
เออครับ
ข้อเสียแอปนี้มีข้อเดียวครับ
ครับ
สูบแบต
ครับ
สูบแบตคือกินแบตมาก
เปิด เปิดไว้เฉพาะตอนเดินครับตอนไม่เดินก็ปิดไว้นะครับเพราะว่าต้องเอาไว้เล่น Twitter ไลน์
เพราะเพราะว่า
และอย่างอื่น
เอาไว้เอาไว้นับ
เพราะว่าออนไลน์ตลอดเวลา
คือเดี๋ยวนี้เราทำกิจกรรมทุกอย่างต้องมีการนับเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเดินนับก้าวนะครับเข้าห้องน้ำนับเวลาอะไรอย่างนี้
จะนับกันเหรอ เข้าห้องน้ำ
ต้องมีสมาธินะ
มันจะนับอะไรกันนะกันหนาก็ไม่รู้เดี๋ยวอ้าว
นะ ครับ
ต่อไปครับเป็นเกมอีกแล้วครับชื่อว่า
ครับ
Line Hidden Catch ครับ
มีคำว่าไลน์อีกแล้ว
อันนี้
เป็นเกมของ Line ครับผมเอามาแนะนำเพราะว่าผมติดมากครับเกมนี้
ครับ
แอปพลิเคชันสำหรับแชทเนี่ยเดี๋ยวนี้มีออกเกมอีกเยอะแยะ
เป็น ใช่ครับตัวนี้เป็น Photo Hunter ครับ
ครับ
คือเล่น Photo Hunt ในสมัยก่อนนะนะ
Hidden Cash นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ
ที่ติดกันสมัยก่อนนะครับ
ที่เราหยอดเหรียญสิบบาท แล้วก็ Photo Hunt ตามห้างต่างๆ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมี
น่า
ในคอมมีอะไรมาแล้วเยอะมากเลยตรงนี้เป็นลายเอ๊ะลายแล้วทำไมสนุกตรงไหนผมว่าผมชอบตัวการ์ตูนครับเอาการ์ตูนลายเนี่ยตุ๊กตาของลายเนี่ยมาใช้ในภาพ
ครับ
นะครับก็ทำให้รู้สึกว่าน่ารักมากเลยน่าเล่นทีเดียวนะครับแล้วดีตรงที่ว่าคุณสามารถเล่นแข่งกับเพื่อนในไลน์ของคุณ
อืม
ครับ
คมได้เลยครับโอ้คะแนนผมอันดับหนึ่ง
น
อะไรลักษณะนี้
อ่า
ะ
นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวนะครับเลื่อนมาครับเลื่อนเลื่อนมาครับจะมีตัวฟรีอยู่ครับ
กดอ่ะ อันนี้
unlock นะครับ
อ่ามีมีเล่นเกมที่ ด่านฟรีได้
ใช่ครับ
ครับ
หาจุดแตกต่างทั้งหมดห้าจุดต่อภาพนะครับ
เหมือนเราเล่น Photo Hunt เลย
ใช่ครับมีทั้งหมดห้าชุดนะครับภาพก็เล่นครบห้าชุดแล้วเนี่ยก็จะมีคะแนนขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
วิธีการเล่นเนี่ยคือคุณจะต้องเล่นให้ได้ combo ครับจะได้ได้คะแนนเยอะ
อ่า
combo คือยังไงครับ
combo คือการที่ tap ติดติดติดกันครับ
อ่าเดี๋ยวคุณบอมลองเล่นดูครับ ด่านที่หนึ่งมาแล้วครับ
แบบนี้ไม่เห็นติดกันแน่นอนเลยครับ <laughs> หาไม่เจอครับ
เอาละครับเล่นกันสดๆ
เอา
ตัว
นะครับ
ครับเล่นกันสดๆครับ
ตัวนี้นะครับสดๆเลยครับผมผมขอต้องมองนะนิดนึงอันนี้สีต่างกันนี่ลักษณะคลิกอย่างนี้นะครับแล้วก็คลิกไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
นี่อ่า
ครับแว่นต่างกันนะครับ
นี
นี่
อ่ามีโบ่นัสเพราะเราเล่นเร็วโบนัสก็มีเหรียญขึ้นมาก็คลิกเก็บเหรียญครับได้คะแนนนะครับ
อ่านะครับ
อะไรอย่างนี้
ตรงนี้ก็เล่นไปเรื่อยนะครับ
อ่า Photo Hunt ต่อครับ
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้
นะ
จบครับก็ไปเล่นกันละกันแข่งกับเพื่อนนะครับ
นะครับไปเล่นกันดูครับมีทริควิธีการโกงด้วยนะ
คุณบอมเนี่ยได้ห้าแสนแล้ว
ผมได้ห้าแสนเองครับเพื่อนผมเล่นกันเป็นล้านเลยครับ
อ่า อ่า
คือวิธีการก็คือเปิด iPad นะครับแล้วก็ให้เพื่อนทุกคนมาลงมาลงหรือช่วยกันกด
มารุมมารุมมาตุ้ม
อันนั้นเป็นวิธีหนึ่งครับยังมีวิธีการโกงอีกอันหนึ่งครับผมเพิ่งทราบมายังไม่บอกแล้วกันใครลองไปเล่นกันดูก่อน
อ่าฮะ
นี
นะเดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวเล่นโกงเลยจะไม่สนุก
หรือ หรือ หรืออยากรู้ก็ ดี เอ็ม หาคุณบอมหลังรายการ
อย่าเรียกว่าโกงเลย เขาเรียกว่าเล่นให้ได้คะแนนเยอะ
เป็นเทคนิคแล้วกันนะ
อ่า
อ่าปอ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 
ครับอ่ะลองดูนะครับต่อไปครับ เขาเลี้ยงเฟอร์บี้กันใช่ไหม
ครับ
อ่าเฟอร์บี้
ไม่ต้องไปเสียเงิน
ครับ
นี่เลย นี่เลี้ยงอยู่ในนี่ iPhone แท็บเล็ตนี่เขาชื่อว่าเกมว่า
ครับผม
Chibi Pet เอ่อ Pet Soy ครับ
นี่มันเหมือนธรรมก๊อตเลยนะ
Pet ใช่ครับ เลี้ยงแบบนี้ก็พอแล้วครับ โอ้โห น่ารักเลยทีเดียว ใครเกิดทันทามากอต
เออ
อ่านี่
ครับ
เอช พี เท่านี้นะครับ
ตัวนี้เลยเหมือนทามากอตได้เลย ก็เลี้ยงเจ้าตัวนี้นะครับให้อาหารมันพาไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นนี่ให้แครอทครับ
ให้อาหารได้
เลี้ยงจนมันโต
อ่านี่ชีวิตเราต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีก
อ่า
ถูกต้องครับ
นะครับก็เลี้ยงกันไป
ประหยัดฟรีครับนะอยากเปลี่ยนฉากเปลี่ยนเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนอาหารหนึ่งเหรียญสามสิบ
นะครับ นะฮะ อ่า
ก็เลี้ยง
บาท
ก็เลี้ยงมันบ่อยๆนะครับ
สบายครับ
อืมปิดไฟให้มันนอนอะไรอย่างงี้
อ่ะหลับละ
ปิดไฟนอน
นะครับเออ ชีวิต
ไม่ต้องกวนใจมีเสียงอะไร
ชีวิตจะไปลำบากอะไรเอาเฟอร์บี้มารายการดูนี่มันติ้งกิ้งตกโต๊ะอีก โอ้
<laughs> นะ
อะไรก็
เอา
เยอะ
สุดท้ายแอปสุดท้ายมีสาระกันนิดนึงครับ
ครับ
กับแอปที่ชื่อว่าร่วมด้วยช่วยกันครับ หลาย
ครับผม
อันนี้ต้องเปิด iPhone นิดนึง
คนรู้จักอยู่แล้ว
เพราะว่ามันอยู่ใน iPhone
นะครับ
นะครับ
ครับ
แอปพลิเคชันนี้เนี่ยต้องเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตของ ดี แท็ก ครับ ข้อจำกัดนิดนึงนะมีทั้งบน
ครับ
iPhone และบน Android เลยมีมีทั้งคู่เลย
ครับ อ่า
ก็สามารถเตือนได้บอกเรียกว่าตรวจข่าวสารนะครับเรื่อง
ครับ
ครับ
จราจรนะครับ เรื่องอุบัติเหตุต่างๆบนท้องถนนนะครับแล้วก็สามารถโทรนะครับ
อืม
เรียกว่าโทรเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายได้
อ่า
นี่
ใช่
ครับ
ครับ
มีเบอร์หมายเลขสถานีตำรวจสถานีดับเพลิงโรงพยาบาลต่างๆ ครบถ้วนเลยทีเดียวนะ
ครับ
นะครับ
มีไว้มีติดไว้จะดีมากเลยครับ
ชาวดีแท็ก
สำหรับคนใช้ดี แท็ก นะครับอันนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็มีเรียกว่ามี ข้อมูลต่างๆมากมายด้วย
ข้อมูลจราจรด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่
เนี่
ครับ
นะครับ
ยมีปุ่ม เอส โอ เอส ครับ ก็จะสามารถโทรได้ครับ
แล้วได้อะไร
กด เอส โอ เอส ตรงกลางนะครับ ก็จะ
อย่ามั่วซั่วนะครับเฉพาะมีเหตุจริงๆเท่านั้น
ใช่ครับผม
อ่าครับผมรู้ด้วยช่วยกัน
ครับ
คือจริงๆเรื่องเนี้ยผมคิดว่ามันไม่สำคัญจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมขับรถอยู่แล้วแบบเฮ้ยเจอแก๊งซิ่งเยอะมาก จะแจ้งตำรวจ
ครับ
อ่า
เบอร์อะไร
เจอเด็กแว้นอะไรอย่างงี้
อืมครับ
เออแบบเฮ้ยเบอร์อะไร แล้วไม่รู้จริงๆนะครับก็ต้องต้องหาเบอร์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
จริงๆมีติดไว้ไม่เสียหายนะครับ
สะดวกนะครับ หรือว่าใครจะแอดไว้ก็ช่วยแจ้งเรื่องสภาพจราจรก็ดีครับ
อ่าครับผมนี่คือ DigiLife ครับของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเรานะครับได้หลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทาง
อืมครับ
Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
เอาไปกดไลค์กันที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ครับผมและเวลาของสัปดาห์นี้นะครับหมดลงแล้วนะครับเราพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
DigiLife ที วี ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายทุกวันอาทิตย์ สี่ทุ่มสิบห้า Nation Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ